นะคะ แล้วก็ พี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ รวมถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาในงานในวันนี้นะคะ มาร่วมกันเต้นจะคึกนะคะ
มาเลยครับทุกท่านครับ เข้าสู่ช่วงท้ายของกิจกรรมในวันนี้แล้วครับ มาเลยครับพี่น้องเราที่อยู่ทาง ด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาครับ พี่ทีมงาน อบต.ด้วยนะครับอบต.ปางมะผ้าทุกท่านครับ มาร่วมเต้นกับพี่น้องเรา นะครับพี่น้องลาหูตำบลปางมะผ้าของเรานะครับ ขอเรียนเชิญนักท่องเที่ยวด้วยนะครับที่ มีความสนใจนะครับที่จะร่วมเต้นจากคึกนะครับกับพี่น้องลาหูตำบลปางมะผ้าครับ ตอนนี้
ค่ะ การเต้นจะคึกนะคะเป็น กิจกรรมหนึ่งอันดีงามของพี่น้องชนเผ่าลาหูดำแล้วก็ลาหูแดงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ นักท่องเที่ยวที่มาในงานในวันนี้นะคะ ขอให้มาบันทึกภาพกิจกรรมความทรงจำนะคะ แล้วก็ไหนอีกคะที่เราจะพันสติกเกอร์ได้ค่ะ มีแคนติดตัวไหมคะที่ สำหรับที่จะติดไมโครโฟนค่ะ
มาเลยครับ ปีใหม่ของเราทุกๆคนนะครับ น้องๆนักเรียนนะครับถ้ายังไม่กลับนะครับ มาร่วมเต้นจากคึนะครับ มาร่วมเต้นจากคึกันได้นะครับพี่ๆน้องๆทีมงานอบต.ปางมะผ้าทุกคนนะครับ มาร่วมเต้นกันได้ครับมาเก็บภาพแห่งความทรงจำนี้ครับ ภาพแห่งความงดงามนะครับที่มีทั้งพี่ๆน้องๆเรานะครับรวมทั้งผู้บริหารนะครับ จะโบลูกข้าวหลามบอกใครเฮียทุกหมู่บ้านเลยครับปางคำน้อยนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่เต้นเดี๋ยวแม่ละนากับปางคำจะเข้าไปเต้นแล้วนะครับ นะ นักท่องเที่ยวครับนักท่องเที่ยวท่านใดครับที่ ได้ผ่านมาทางด้านนี้นะครับมีความประสงค์อยากจะร่วมเต้นนะครับก็เรียนเชิญเลยครับ ถ่ายภาพสวยๆครับวันนี้
การเต้นแกคึนะคะ อันนี้อาจจะฝากถึงนักท่องเที่ยวที่มาเยือนใน จุดชมวิวบ้านลูกข้าวหลามของเราในวันนี้นะคะ ตรงนี้นะคะเป็นลานพิธีที่ชั่วคราวนะคะที่เราได้จัดขึ้นโดยอบต.ปางมะผ้าของเรานะคะ เพื่อที่จะสร้างกิจกรรมนะคะเต้นจะคือแล้วก็รดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่ที่เป็น คนที่เคารพนับถือของชนเผ่าลาหูดำแล้วก็ลาหูแดงนะคะ ซึ่งชนเผ่าลาหูดำกับลาหูแดงเนี่ยก็ อาจจะมีอยู่หลากหลายหมู่บ้านเลยทีเดียวในตำบลปางมะผ้าของเรานะคะ
ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์เล็กน้อยนะครับขั้นระหว่างการแสดงนะครับ ขอให้นะครับเจ้าของรถยนต์นะครับบใบไม้งองู2893 Maehongson นะครับได้เคลื่อนย้ายรถยนต์ของท่านในเวลานี้ด้วยนะครับ
จะขึ้นนะคะเราก็จะมีเบรกไว้ด้านหลังนะคะคุณหมอสำหรับ
ครับ
บริการให้กับทุกท่านที่มาในงานในวันนี้สามารถไปหยิบได้ด้านหลังเลยนะคะ
ร่วมสนุกกันได้ครับทั้ง พี่ๆน้องๆเรานะครับ ที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ครับ ขณะที่ท่านเต้นไปด้วยขอให้ท่านยิ้มด้วยนะครับเพราะว่าเราจะทำการบันทึกภาพนะครับบันทึกวิดีโอด้วยนะครับ
เพื่อเป็นความทรงจำที่สวยงามของตำบลปางมะผ้าของเรานะคะ การเต้นจะคึนะคะ การเต้นจะคึของเรานะคะจะมีทั้ง ว่าขอบใหญ่แล้วก็ขอบน้อยนะคะ ซึ่งการเต้นจะคึใหญ่นะคะ จะนำโดยผู้หญิงเป็นหลักในการจัดงานนะคะ แล้วก็การเต้นจะคึน้อยนะคะ หรือว่าขอบน้อยนะคะ เป็นการจัดโดยผู้ชายค่ะ เนื่องจากว่างานประเพณีขอบใหญ่นะคะ หรือว่าผู้หญิงที่อยู่ในชุมชนนะคะ หลังจากเสร็จจากเพราะฉะนั้นแล้วนะคะขอน้อยก็จะเป็นงานของผู้ชายที่ออกไปทำงานนอกหมู่บ้านนะคะ ที่หลังจากที่พร้อมแล้วกลับมารวมตัวกันนะคะ ก็จะมีการจัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งการจัดในแต่ละรอบนะคะ ก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณ 6 วันด้วยกันค่ะ ก็จะมีอยู่ 2-3 คืนนะคะที่มีการเต้นจนรุ่งสางเลยนะคะ แต่ปัจจุบันก็ไม่ว่าจะเป็นขอน้อยหรือว่าขอใหญ่นะคะ หรือว่าปอย ปีใหม่ใหญ่หรือว่าปีใหม่น้อยของชนเผ่าลาหูที่จัดขึ้นในปีละ 2 ครั้งนะคะ ก็ จะทำร่วมกันทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายนะคะ ส่วนวันที่กำหนดการจัดงานของแต่ละชุมชนนะคะ ไม่กำหนดตายตัวนะคะ เนื่องจากว่าความสะด วกแก่ชุมชนนั้นๆนั่นเองค่ะ นักท่องเที่ยวหลายท่านนะคะที่มาเยือนในวันนี้นะคะอาจจะเห็นอยู่ว่าตรงกลางคืออะไรนะคะตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นเครื่องเซ่นไหว้สำหรับพระเจ้าอือซานะคะพระเจ้าที่กลุ่มชาติพันธุ์ลาหูดำกับลาหูแดงของเรานะคะนับถือนั่นเองนะคะแต่ปัจจุบันก็มีหลายท่านนะคะที่นับถือศาสนาคริสต์แล้วก็ศาสนาพุทธ มากขึ้นนะคะ
ครับแต่ก็ยังคงความเป็นลาหูไว้นะครับ
ส่วนเครื่องเซ่นไหว้นะคะก็จะมีด้วยกันหลักๆอยู่2อย่างนะคะก็คือ1ก็เป็นหัวหมูนะคะซึ่งกลุ่มชาติพันธุ์ลาหูเองเนี่ยใช้หมูดำนะคะในการเซ่นไหว้นะคะไม่มีหมูอื่นชนิดอื่นนะคะก็จะเป็นหมูดำล้วนเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นข้าวปุ๊กนะคะหรือว่าที่เรียกกันว่าอ่อพุนะคะที่ทำโดยข้าวเหนียวนะคะมาแช่แล้วก็มานึ่งนะคะหลังจากนั้นก็มีการตำแล้วก็ใส่งาค่ะข้าวปุ๊กเนี่ยไม่เพียงแต่เป็นเครื่องเซ่นไหว้นะคะแต่ยังเป็นของฝากให้แก่ พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์อื่นหรือว่าพี่น้องหมู่บ้านอื่นที่มาเยือนหมู่บ้านที่จัดงานนั้นๆด้วยนะคะ
ครับในช่วงนี้ก็จังหวะก็เริ่มเร็วขึ้นนะครับ ก็เต้นด้วยกันนะครับทั้งลาหูแดงและลาหูดำนะครับ
ข้างหลังบอกขอสามช่าค่ะ
เร็วขึ้นครับเร็วขึ้นครับจังหวะนี้ มาร่วมเต้นด้วยกันได้นะครับเชิญชวนนักท่องเที่ยว นะครับที่อยู่ทางด้านซ้ายด้านขวา นะครับมาร่วมเต้นกันได้ครับ เต้นได้นะครับแต่ห้ามเหยียบเท้ากันนะครับ ครับเหยียบได้ไม่เป็นไรครับเรามีทีมแพทย์สนามนะครับ ผมนี่แหละฮะ สนับสนุนโดยรพ.สต.บ้านห้วยละนานะครับ
หลังจากที่เราเต้นกันเสร็จสิ้นนะคะก็ให้ทุกคนนะคะไปสามารถที่จะหยิบน้ำนะคะแล้วก็อาหารว่างได้จากด้านหลังนะคะ เรามีบริการให้กับทุกๆท่านนะคะแล้วก็ งานในครั้งนี้นะคะจัดขึ้นโดยองค์การบริหารส่วนตำบลปางมะผ้านะคะนำโดยนายกธงชัยคำเขียวนะคะ
ผู้บริหารหลายๆท่านนะครับ รองนายก กับท่านรองนายกองค์การบริหาร
สืบสานวัฒนธรรมประเพณีของพี่น้องลาหูเสเลนะครับของพื้นที่ ตำบลปางมะผ้าของเรานะครับก็ขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้อง ทุกหมู่บ้านนะครับที่ได้มาร่วมกัน การแสดงของแต่ละเผ่านะครับ ต่อไปนะครับงานกีฬาของเรา ก็คงจะต้องจัดภายในเดือนเมษาก็จะได้เชิญพี่น้องทุกหมู่บ้านมาร่วม การกิจกรรม ของพี่น้องแต่ละเผ่านะครับในวันนี้ก็ถือว่า ความร่วมไม้ร่วมมือจากพี่น้องของเราทุกหมู่บ้านนะครับ ก็ขอขอบคุณที่มาร่วมงานในวันนี้ ก็ขอคิดสิ่งใดขอให้สมความหวังปรารถนาของพี่น้อง ทุกท่าน อันดับแรกงวดหน้างวดที่1คนที่2ขอให้พี่น้องที่มาในงานนี้ถูกรางวัลที่1หรือ2 3ก็ได้นะครับก็ขออธิษฐานให้ทุกท่าน โชคดี มี ความภูมิใจในการจัดงานกีฬาเพื่อสามัคคีต่อไปนะครับขอขอบคุณครับขอปิดการ กีฬาในครั้งนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะก็ขอขอบ